หืมนุ่ม สวัสดีครับวันนี้ไลน์แมนวงในและผมนะครับเชฟไปครัวบ้านสวนทวีจะมาแจกสามสูตรนะครับหมูหมักนะครับพร้อมวิธีหมักยังไงให้นุ่มอร่อยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยทำกินเองได้ที่บ้านนะครับเพราะผมก็จะทำกินเองเนาะแล้วก็ที่สำคัญใครจะทำขายก็รวยเพราะว่าสูตรเนี้ยเนี่ยอร่อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับไป อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูสูตรแรกกันเลยนะครับสูตรแรกก็จะเป็นหมูหมักนุ่มที่เราใส่งาลงไปนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างเพราะว่ามันง่ายมากๆนะครับเริ่มจากอันแรกนะครับจะเป็นน้ำเปล่านะครับตัวน้ำเปล่าก็เป็นอุณหภูมิห้องนะครับแล้วก็ส่วนประกอบสำคัญนะครับก็คือเนื้อหมูวันนี้ผมใช้หมูเนื้อแดงนะครับที่หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับนี่พอดีคำเนาะเราจะมาเริ่มจากการเตรียมตัวน้ำหมักนะครับอันแรกใส่ตัวน้ำตาลทรายนะครับอันนี้ก็น้ำตาลทรายทั่วไปนะครับ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดานะครับซึ่งเบกกิ้งโซดาตัวนี้เป็นเบกกิ้งโซดาที่ใส่ในอาหารได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับแล้วก็จะช่วยทำให้เนื้อหมูเนี่ยนุ่มแล้วก็อร่อยนะครับ ใส่ลงไปเลย สัดส่วนเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกทีนะครับก็ดูไปพร้อมกันได้เลยเนาะอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปในน้ำเลยแล้วก็ละลายนะครับอันนี้ก็คือทำให้ตัวเครื่องปรุงที่เป็นผงๆเนี่ยละลายก่อนเวลาคนนะครับนี่เป็นเทคนิคนะแนะนำให้คนนะครับแบบนี้ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นี่คนขึ้นลงแบบนี้จะช่วยให้ตัวทุกอย่างเนี่ยละลายเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับปกติเราเวลาเราคนเราจะคนแบบนี้ใช่ไหม ถ้าคนแบบนี้จะละลายค่อนข้างช้าแต่ถ้าคนขึ้นลงแบบนี้ทุกอย่างจะละลายเร็วกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมเรียนรู้มาจากเชฟชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับเขาสอนให้ผมทำแบบนี้นะมันจะละลายเร็วกว่าเนี่ยละลายแล้วคนไม่กี่ครั้งเอง อ่าจากนั้นก็เนื้อหมูนะครับใส่น้ำที่เรา นี่ลงไป นี่สังเกตได้เลยว่าตัวแบบก้นก้นเนี่ยละลายหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสนะครับด้วยซอสหอยนางรมนะครับวันนี้ผมใช้ช้อนโต๊ะทั่วไปนะครับแบบที่บ้านเนาะก็เป็นแบบสไตล์บ้านๆนะครับใส่ลงไปทั้งหมดห้าช้อนโต๊ะนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าจะเป็นสูตรที่แบบว่า รสชาติค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นเลยเนาะก็ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวเนี่ยใส่สามช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวเนื้อหมูนะครับมีความนุ่มแล้วก็อร่อยด้วย อ่าแล้วก็เพิ่มความมันเงาความชุ่มชื้นให้กับเนื้อหมูนะครับแล้วก็อีกส่วนประกอบสำคัญนะครับนั่นก็คือตัวงาวันนี้ผมใช้เป็นงาคั่วนะครับคั่วให้มีกลิ่นหอมเนาะสำหรับใครที่ไม่สะดวกในการคั่วงานะครับสามารถใช้งาที่งาดิบก็ได้นะครับนะแต่ที่ผมใช้งาคั่วเนี่ยเดี๋ยวเวลาผสมนะครับตัวงาที่คั่วเนี่ยมันจะโดนแบบเนื้อหมูทำให้มีน้ำมันที่อยู่ในงาเนี่ยแตกออกมาทำให้มันมีกลิ่นหอมนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใส่ตัวน้ำมันงานะครับ ใส่ลงไปเลยสูตรนี้ก็จะเยอะนิดนึงนะครับอันนี้ผมขออนุญาตใช้ทัพพีผสมนะครับ ง่ายมากผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้เบกกิ้งโซดาเนี่ยจะหมักแค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็นุ่มแล้วครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมจะแนะนำให้หมักประมาณสักหนึ่งวันนะครับมันก็จะเข้าเนื้อแล้วก็อร่อยมากๆนะครับกลิ่นหอมมากเนื้อหมูแบบมีความมันเงานะครับถามว่าทำไมเราต้องใส่น้ำที่เยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยมันจะดูดน้ำเข้าไปทำให้เนื้อหมูนุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็ในสูตรเนี่ยที่พูดตอนต้นว่าทำไมถึงทำขายได้นะครับเพราะว่าเวลานำขายเนี่ยเราจะตักทั้งน้ำเนี่ยมันจะค่อนข้างได้น้ำหนักนะครับทำให้สามารถนำไปทำขายแล้วก็ได้กำไรแน่นอนนะครับนี่ก็ง่ายๆเลยเนาะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับให้แค่เครื่องปรุงมันเข้ากันเนาะเนี่ยแล้วก็ถ้าใครชอบความหอมนะครับบี้บี้ตัวงาขอบๆนิดนึง นิดเดียวนะครับเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นหอมงาออกมาโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำมันงาเลยนะง่ายมากสูตรนี้แบบเป็นสูตรที่ผมคิดเองแล้วก็แบบว่าได้เทคนิคจากเชฟตอนที่ผมเคยทำงานมาเงี้ยผมก็มาผสมผสม mix รวมกันนะครับจนได้เป็นสูตรที่ผมนำมาบอกเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราหมักไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสูตรถัดไปกันเลยนะครับอ่าก็สูตรแรกจบไปเรียบร้อยครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสูตรที่สองนะครับซึ่งผมมั่นใจว่าหลายๆคนก็จะบอกว่าเอ๊ะไม่ชอบเบกกิ้งโซดาเนี่ยจะใช้อะไรหมักให้นุ่มได้นะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนมนะครับคือใช้นมสดรสจืดนะครับในการหมักนะครับจะช่วยทำให้ตัวเนื้อหมูนะครับมีความนุ่มแล้วก็อร่อยนะครับแทนตัวเบกกิ้งโซดาได้เช่นกันนะครับแล้วก็สูตรนี้เหมือนเดิมนะครับเราจะมาดูส่วนประกอบไปพร้อมๆกันนะครับอันดับแรกผมจะนำน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องผสมกับนมนะครับอัตราส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วก็หรือว่านมหนึ่งร้อยมิลลิลิตรก็น้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเช่นกันนะครับอันนี้ใส่ลงไปก่อนนะครับจากนั้นนะครับผมจะใส่ตัวของแห้งนะครับนั่นก็คือตัวน้ำตาลทรายนะครับนะ อัตราส่วนผมก็จะขึ้นให้อีกทีนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวผงปรุงรสนะครับเราจะทำละลายพวกตัวที่เป็นของแห้งก่อนนะครับแล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็อีกตัวช่วยหนึ่งนะครับที่จะทำให้ตัวเนื้อหมูมีความนุ่มนะครับนั่นก็คือแป้งข้าวโพดนะครับใครไม่มีแป้งข้าวโพดนะครับสามารถใช้แป้งมันแทนได้นะครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะครับก็คนให้ละลายก่อนนะครับที่เราต้องทำแบบนี้คือตัวที่เป็นน้ำตาลก็จะได้ละลายตัวแป้งนะครับก็จะได้ละลายตัวผงปรุงรสก็จะได้ละลายก่อนที่จะนำไปหมักเนื้อหมูนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นสูตรน้ำที่แบบค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเวลาเราหมักแล้วเนี่ยตัวเนื้อหมูนะครับมันจะดูดน้ำเข้าไปทำให้มีความนุ่มนะครับแล้วก็อร่อยนะครับสูตรนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้กับตัวราดหน้าได้นะครับจิ้มจุ่มชาบูหรือว่าหมูกระทะได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะทำไปผัดเนี่ยก็ผัดพวกหมูกระเทียมได้นะครับแต่อาจจะไม่เหมาะกับการไปผัดกะเพราหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ข้าวผัดอย่างเงี้ยครับได้เนาะตัวนี้นี่ก็คนแบบที่บอกนะครับเนี่ยแป๊บเดียวก็ละลายละแล้วก็เนื้อหมูนะครับเหมือนเดิมนะครับหกร้อยกรัมนะครับหั่นเป็นชิ้นนะครับแล้วก็ใส่นมลงไป จากนั้นก็จะตามด้วยไข่ไก่นะครับตัวไข่ไก่เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่มเช่นกันเพราะว่าตัวไข่เนี่ยมันจะไปเคลือบเนื้อหมูไว้นะครับทำให้มีความนุ่มนั่นเองแล้วก็ใส่ลงไปเลยไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องปรุงที่เป็นเครื่องปรุงน้ำนะครับนั่นก็คือซอสหอยนางรมนะครับซอสหอยนางรมเนี่ยใส่สองช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวจะใส่ทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่มเช่นกันนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่น้ำมันพืชจะช่วยคือทำให้มันมีความมันเงานะครับแล้วก็ดูน่ากินนะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันตอนนี้เนื้อหมูมันอาจจะดูแบบน้ำเยอะนะครับเดี๋ยวพอเราหมักทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับหรือหมักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเนี่ยตัวน้ำมันจะเข้าไปในเนื้อหมูนะครับทำให้มีความนุ่มแล้วก็อร่อยนั่นเองพอคนทุกอย่างจนเข้ากันนะครับก็หมักทิ้งไว้นะครับอันนี้อย่างน้อยสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับหรือว่าหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับอย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับแล้วก็นำมาใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสูตรถัดไปกันเลยนะครับ ก็เรามาดูกันในสูตรที่สามนะครับสูตรนี้เนี่ยก็เป็นสูตรหมักด้วยพริกไทยดำนะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมที่แตกต่างออกไปจากทุกสูตรนิดนึงนั่นคือวันนี้จะใช้เป็นตัวน้ำโซดาแช่เย็นนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะช่วยทำให้หมูนุ่มนะครับ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับส่วนประกอบก็ดูไปพร้อมกันเนาะอันนี้ก็น้ำโซดานะครับ จะใช้ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราจะใส่ตัว เครื่องปรุงที่เป็นของแห้งมาก่อนนั่นคืออันนี้เป็นน้ำตาลทรายนะครับ ใส่ไปเลย อ่าแล้วก็พริกไทยป่นนะครับ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้ตัวเนื้อหมูนุ่มนั่นคือแป้งข้าวโพดนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ นี่เราก็จะมา ใส่ในเนื้อหมูเลย จากนั้นเราก็จะมา ปรุงรสต่อนะครับด้วยตัว ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวก็สองช้อนโต๊ะนะครับ ตัวซอสหอยนางรมนะครับก็ประมาณสามช้อนโต๊ะเอาอันนี้หมดพอดี <laughs> เดี๋ยว เติมแป๊บหนึ่ง อ่านี่เราเติมมาเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ซอสหอยนางรมนะครับประมาณสามช้อนโต๊ะเนาะ จากนั้นก็ตามสุดท้ายด้วยน้ำมันนะครับ น้ำมันพืชก็ประมาณห้าช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชก็เหมือนเดิมนะครับสังเกตว่าทุกสูตรผมจะใส่น้ำมันพืชนะครับ เพื่อให้มันมีความมันเงานะครับแล้วก็ดูน่ารับประทานนะครับแล้วก็ทำให้หมูนุ่มด้วยนะครับ ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็ เราจะใส่พริกไทยดำนะครับโขลกหยาบๆนะครับนะไม่โขลกละเอียดนะเวลาใส่พริกไทยดำนะครับให้ค่อยๆใส่ แล้วก็ผสมไปเพราะว่าตัวพริกไทยดำอ่ะมันจะค่อนข้างเกาะติดกับตัวเนื้อหมูนะครับถ้าใส่ลงไปทีเดียวบางทีมันจะเป็นก้อนดูดที่ตัวเนื้อหมูนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆใส่ลงไป สูตรนี้จะแบบพริกไทยดำแบบ เน้นๆหนักๆเลยนะใครชอบพริกไทยดำก็คือแบบว่า ถูกใจแน่นอนนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับต้องบอกว่าสูตรนี้เนี่ยกลิ่นหอมมากๆนะครับแล้วก็พริกไทยดำนะครับมันมีความเผ็ดมันก็จะส่งผลทำให้ตัวเนื้อหมูของเรานุ่มด้วยนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับแนะนำให้หมักไว้อย่างน้อยสักสามชั่วโมงนะครับหรือว่า หมักข้ามวันไว้ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเนื้อหมูจะได้ดูดน้ำเครื่องปรุงเข้าไปนะครับทำให้มีความนุ่มแล้วก็อร่อยมากๆนะครับผมก็จะหมักใส่ตู้เย็นไว้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราหมักเสร็จเรียบร้อยก็จะมาลองชิมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงมันจะนุ่มจริงไหมนะครับ เย่หนึ่งวันผ่านไปไวเหมือนโกหกวงการบันเทิงแบบนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหมูที่ผมหมักไว้เนี่ยหนึ่งวันนะครับทุกสูตรนี้ผมหมักไว้หนึ่งวันนะครับนะเตรียมไว้ให้แล้วเนาะอันนี้เป็นสูตรแรกสูตรที่หมักนมนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเนาะค่อยๆดูไปทีละอัน นี่เห็นไหมเมื่อกี้สังเกตไหมครับว่าหมูเนี่ยตอนที่เราหมักน้ำมันจะดูเยอะมากนะครับแต่พอเราหมักแล้วเนี่ยน้ำแทบจะไม่เหลือเลยนะครับแล้วก็หมูเนี่ยมีความมันเงาชิ้นหมูมันจะดูแบบมีความแบบเต่งๆแบบชุ่มฉ่ำดูนุ่มๆนะเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับสูตรที่หมักนมนะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะต่อไปก็จะเป็นสูตรพริกไทยดำนะครับที่เราหมักไว้ กลิ่นพริกไทยตีขึ้นมาเลย หมูมันดูดน้ำเข้าไปเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็พริกไทยเนี่ย เกาะที่ตัวเนื้อหมูแบบดีมากมีความมันเงานะครับ ในกล้องน่าจะเห็นนะครับว่ามันดูแบบมีความมันเงาแล้วก็หมูเนี่ยมีความแบบดูดน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นสูตรที่เป็นสูตร ใส่เบกกิ้งโซดาแล้วก็ เป็นสูตรงานะครับ เปิดมาคือกลิ่นงาแบบว่ามาเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมน้ำที่เราหมักหมูคือแบบเหลือน้อยมากนะครับซึ่งถามว่าทำไมร้านหมูกระทะเขาถึงขายแล้วแบบได้กำไรดีก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็แบบนี้นั่นเองนะครับนะตัวน้ำเนี่ยจะช่วยเข้าไปในเนื้อหมูทำให้เพิ่มน้ำหนักใครทำขายนะครับลองดูนะใครเปิดร้านหมูกระทะหรือร้านชาบูนะครับลองทำดูเนาะแต่ว่าสูตรนี้ก็สามารถทำกินเองได้ที่บ้านเช่นกันนะครับ ส่วนตัวเนี่ยบอกเลยว่าอยากลองสูตรนี้มากๆ เพราะแบบมีความแบบมันเงาเต่งตึงดูกลิ่นหอมงานะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะจัดโต๊ะแล้วก็ลองชิมให้ดูแล้วกันนะครับว่าแต่ละสูตรจะเป็นยังไงนะครับ เย่แล้วเราก็ถึงเวลาที่รอคอย เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูเนาะนี่ก็น้ำซุปชาบูแบบธรรมดา อ่าก็น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเริ่มจากสูตรนี่นะครับ เป็น สูตรเอ่อ หมักงาเนาะ ใส่ลงไปเลยอ่านี่สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูความเด้งนะนี่ อือดุกดิกดุกดิก อือ นุ่มมาก คือแบบนุ่มเลยอ่ะ แล้วก็รสชาตินะครับ ตัวหมักงาเนี่ยเข้าเนื้อมาก อร่อย นุ่มเด้งมาก อร่อยมาก อันนี้สูตรที่เราหมักนมนะครับ ชิมดูว่ามันจะนุ่มเด้งเหมือนกันไหม อ่าอันนี้สูตร นมนุ่มละอันนี้ก็ดูแบบ เด้งๆเหมือนกันเนาะ ชิมรสชาตินะครับ นุ่ม นุ่มมากรสเข้มเหมือนเดิมนะครับขนาดใส่แบบในชาบูอันนี้ก็คือรสยังเข้มไม่รอช้า นะครับเรามา ต่อกันที่สูตรพริกไทยดำ ดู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  สูตรพริกไทยดำ อือหือ อันเนี้ยต้องบอกเลยว่ากลิ่นพริกไทยนะครับคือแบบขึ้นมาก่อนเลยนะเพราะว่าเราหมักถึงเนาะ หืมนุ่ม นุ่มเด้งๆอ่ะ ดีก็จบไปเรียบร้อยครับสำหรับสามสูตรหมูหมักที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับต้องบอกว่าอร่อยมากๆแล้วก็วิธีหมักเนี่ยทำให้นุ่มมากๆทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับวงในแล้วก็เพจครัวบ้านสวนทวีด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำเมนูอะไรนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เนี่ยขอตัวไปกินก่อนนะครับหมูสุกแล้ว